สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ Daily Set Update นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้นั้น ไล่ดูกันเลยครับ ต ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เซ็ตนะครับ วันนี้ปิด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดศูนย์สอง จุดศูนย์สอง จุดนะครับ ลบไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ลงหมดเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หุ้นเนี่ยตกนะครับ ราคาไม่เปลี่ยน สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หุ้นนะครับ แล้วก็มีแค่ ห้าร้อยห้าสิบสาม หุ้นนะครับ ที่ราคาบวกขึ้นนะครับ วอลุ่มตลาดปิดเกินแสนล้านอีกวันหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยหนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ มี มีหุ้นซื้อขายอยู่ทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบห้า สี่หมื่นห้าพันล้าน สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านหุ้นนะครับ วันนี้สถาบันนะครับ ขายนะครับ ลบ สองพัน กว่าจุด เอ้ย ลบ สองพัน กว่าล้านนะครับ ขายทิ้งนะครับ บัญชีบริษัท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ซื้อ สองพัน กว่าล้านนะครับ ต่างชาติครับ ขายเกือบ สี่พัน ล้านนะครับ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อยเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ในประเทศ ซื้อกลับมาครับ สามพันเจ็ดร้อย กว่าล้านนะครับ มาดูตลาดใหม่กันเนาะ ตลาดใหม่ก็ลบเก้า ลบเก้าจุดนะครับ ตกตั้งแต่เปิดมานะครับผม นี่ดูทางตลาดโดยรวม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ Set Popular Code นะครับ วันนี้ชัดเจนเนาะ กลุ่มธนาคารนะครับ K-Bank บวกสี่นะครับ เอส ซี บี ลบบวกสี่บาท บวก สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี ลบสองนะครับ ลบ หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ปตท.บวกนิดหน่อยนะครับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้า บาท ถุงมือติดลบนะครับ ถุงมือยาง เอส ที จี ที ลบ สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี จี ลบ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบงก์กรุงเทพบวกนิดหน่อยนะครับ True นะครับ ลบ สามเปอร์เซ็นต์ บ้านปูบวก ศูนย์จุดแปด ที ที เอ เรือลงหนักนะครับ ลบ หกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที ที บี นะครับ แบงก์ใหม่นะครับ บวก สองจุดหกแปด นี่คือ Popular Code นะครับ Top Gainer โอ้วันนี้สกุล N นะครับ เอ็น อี เอ็น อี พี บวก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ็น เอ็ม จี บวก สิบหก นะครับ ยู เอ็ม ไอ บวก สิบสี่ ที จี ซี บวก สิบสาม ที อาร์ บวก สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตามอย่างที่ท่านเห็นตามนี้นะครับ Top Loser นะครับติดลบเยอะสุด เอ คิว เอ็กซ์ พี จี เอ็ม เจ ดี เค เค ซี J-Mart โอ้ พวกนี้ตกกันต่อเนื่องเลย รวมถึง พี เอส ไอ แอล ด้วยนะครับ Top Loser วันนี้ ชัยโย วี พี โอ วันนี้เหมือน Community น่าจะลงหนักเหมือนกันนะครับ Most Active Value จำนวนหุ้นที่ซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ K-Bank บี บี แอล เอส ซี บี Top ทรี นี่เป็นแบงก์หมดนะครับ ตามด้วยปตท.เนาะ แล้วก็ True นะครับ น้ำมันนะครับ True ก็คือโทรคมนาคมปตทสผก็บวกสี่บาทนะครับ สามจุดห้าสี่ เอ็กซ์ พี จี โอ ถล่มกันนะครับลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ มาร์ท ลบแปดนะครับ พี ที จี ซี บวกสองแล้วก็ เค ซี อี ลบสาม Most Active Volume นะครับ เอ คิว ลบยี่สิบแปด ที ที บี บวกสอง True ลบสาม ที ดับเบิลยู แซด เท่าเดิม เอ็กซ์ บี ซี ลบยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง อืม นี่ตัวตลาดก็น่าจะหมดข่าวดีไปแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์จากเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้าเรามาไล่ดูเรื่องของ การลงทุนวันนี้มีถ้าดูเซตกับใหม่นะครับ มีคนที่ส่งมาลองดูของ เค ที แซด เนาะซูมตอนยี่สิบตอนตอน ดูสภาวะตลาดดีกว่านะครับซูมมีใครดูบ้าง <coughs> ซูมนะครับ ตอนบ่ายวันนี้เขาเขียนว่าไงบ้าง Sideway up โอ้จริงคือตกเนาะ sideway up นะครับ โอ้เขาบอกหุ้นน้ำมันดิบขึ้นสูงสุดรอบสามปีสผเลยขึ้นบ้านตูเลยขึ้นเลยขึ้นนะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆไม่ได้มีผลอะไรมากมายโอเคก็น่าจะประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา เราลองดู เอส ซี บี กันนะฮะหุ้นร้อนแรงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหม ข่าวบริษัท ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็อันนี้เป็นส่วนแรกนะครับของรายงานประจำวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจาก Settrade ครับ ส่วนอัปเดตส่วนที่สองก็คือเรื่องของแบบรายงานห้าสิบเก้านะครับ แบบรายงานห้าสิบเก้านะครับของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับผมเราเลือก วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะครับ วันนี้ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้านะครับเลือกวันที่สำนักงานรับเอกสารแล้วก็กด ค้นหาดูกันครับ ตื่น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 โอเค วันนี้มีทั้งหมดข้อมูลแบบรายงานการเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์และสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของผู้บริหารแบบห้าสิบเก้า จำนวนรายการที่พบสิบหกรายการนะครับชื่อบริษัทตัวนี้ มีกลุ่มแรกคือบางกอกเด็กคอนนะครับ คุณณภัสสรทิพย์อัครยอด วอลเลนนะครับใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นนะครับวันที่ยี่สิบสามเดือนเก้านะครับ มีสองรายการนะครับที่ราคา ศูนย์จุดสองหก ขายนะครับ ขายรวมกันเนี่ยสี่ล้านหกกับสองแสนกว่าก็ตกอยู่ที่ ประมาณสี่ล้านเก้าแสน warrant นะครับ ขายทิ้งนะครับ คุณนภัสสรไม่ได้จะขายไปซื้อหุ้นแม่หรือเปล่า ต้องลองดูกันต่อไปนะครับ รายการถัดมาคือบางจากคอร์ปอเรชั่นนะครับ คุณปฏิวัติทิวสสิทธิ์นะครับ หุ้นสามัญนะครับ ขายเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สองพัน หุ้น ยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ บริษัทที่สามคือบริษัท Multibax นะครับ คุณพิสุทธิ์เลิศวิไลนะครับ หุ้นสามัญนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้า เก้าพัน หุ้นซื้อไป ห้าจุดสอง บาทนะครับ แล้วก็ตามด้วย โอ้นี่ maco นะครับ สามรายการนะครับ ท่านเดียวกันคุณอุไรวรรณบุญยรัตพันธ์นะครับ warrant นะครับ มีรายการวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ยี่สิบสาม กันยายน แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ ขายที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาท ยี่สิบห้า หุ้น ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาท เก้าพัน กว่าหุ้นนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาท ยี่สิบสี่ หุ้น เอ้ย ยี่สิบสี่ warrant นะครับ ขาย warrant สามรายการก็กลมๆประมาณ เก้าพัน กว่า warrant นะครับ คุณอุไรวรรณ แล้วตามด้วยบริษัทถัดมานะครับ กลุ่ม โอ้ micro ลิสซิ่งนะครับ micro ลิสซิ่งนะครับ micro คุณธรรมศักดิ์อัจฉยาวัฒน์เนี่ย มีอยู่ห้ารายการนะครับ ซื้อทั้งห้ารายการนะครับ ไม้แรก สองหมื่น หุ้น เจ็ดจุดเจ็ดห้า วันที่ ยี่สิบสอง กันยา ไม้ที่สอง เจ็ดจุดหกศูนย์ บาทต่อหุ้น สองหมื่น หุ้นนะครับ ยี่สิบสาม กันยานะครับ แล้วก็วันเดียวกัน ยี่สิบสาม กันยาเนี่ย อีกสามรายการ สี่หมื่น หุ้นนะครับ เจ็ดจุดห้าห้า สองหมื่น หุ้น เจ็ดจุดห้าห้า แล้วก็อีก สองหมื่น หุ้น เจ็ดจุดห้าห้า ครับ ซื้อก็คือราคาหลักๆคือ เจ็ดจุดห้าห้า นะครับ ซื้อไปทั้งหมดก็คือ แสนสองหมื่น หุ้นนะครับ คุณธรรมศักดิ์อัจฉยวัฒน์ แล้วก็โรงพยาบาล vibha นะครับ คุณพิจิตรวิริยะเมตตากุล warrant นะครับ ใบแสดงใบสำคัญแสดงสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้นนะครับ ขายนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย warrant นะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า บาท ถัดมาขึ้นเป็นบริษัทสุดท้ายนะครับ aie Energy นะครับ นางสาวพิมพ์วันทารีรัตนวิบูลย์นะครับ ขายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนหุ้นสามัญ ห้าแสน หุ้นราคา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง บาท แล้วก็ warrant นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน เช่นเดียวกัน ห้าแสน warrant บวกอีก สี่แสนห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็รวมเป็น เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน เนี่ย ขายที่ราคา ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง บาท และ ศูนย์จุดเก้าสอง บาทนะครับ ก็นี้เป็นรายงานสรุปประจำวันนะครับ จากมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ขอบคุณเว็บนะครับ Settrade แล้วก็เว็บของกลตนะครับ แบบรายงาน ห้าสิบเก้า ทำให้เรารู้ความเคลื่อนไหวของตลาดหลักทรัพย์ประจำวันนะครับ รวมถึงหุ้นนะครับ Top Gainer Loser นะครับ Active หรือว่า Top Value นะครับ แล้วก็ของเว็บกลตเนี่ยให้ทราบการเคลื่อนไหวของ หุ้นที่ทางผู้บริหารซื้อขายนะครับ ที่เขารายงานออกมา ขอคอมเมนต์หรือว่าเรื่องของการสนับสนุนเป็นกำลังใจเรื่องของ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ รักษาสุขภาพ นะครับ แล้วก็โชคดีในการลงทุนทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ